กลัว คุยปอนอย่ากลัว <laughs> จริงๆ อย่าไปจนเขานะ มากไม่แพ้น้ำตกอื่นๆเลย <laughs> ไม่แพ้น้ำพุร้อนอื่นๆเลย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเดียกับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะอีกตามเคยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ธนเดน สนามบินเชียงใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปแอ่วเจียงใหม่กัน แล้ววันนี้อ่าทริปก็จะเป็น สอง วัน หนึ่ง คืนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง และสามารถเที่ยวอะไรยังไงแบบไหนได้บ้าง ภายใน สอง วัน หนึ่ง คืนในทริปเชียงใหม่กันนี้ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้เราด้วยนะครับไปไปกันเลยทุกคน มื้อแรกของเรานะครับทุกคนที่เชียงใหม่ก็คือเราก็มาฝากท้องกันที่ร้านนี่เลย ทับริมธารซึ่งร้านนี้นะครับจะมีจุดเด่นตรงที่ว่า มันจะเป็นร้านอาหารที่นั่งอยู่ริมธารน้ำตก ซึ่งบรรยากาศดีเวอร์ๆเลยทุกคน และที่สำคัญคือ ตุ๊ดอย่างเราเนี่ยก็คือหารีวิวมาแล้วเรียบร้อยเว้ยว่าแบบร้านนี้คือบรรยากาศดีอาหารอร่อยและที่สำคัญคือ คนแน่นและเยอะมาก แล้วแบบเราก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากจะมาแบบกินช่วงมันเที่ยงๆใช่ไหมแต่แบบรู้สึกว่าเอ้ยคนรีวิวเยอะว่าแบบเที่ยงอ่ะมันคนเยอะก็เลยแบบว่าเออฉันมาสิบโมงก็ได้ฉันจะได้แบบได้กินแบบ คนจะได้น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่าแบบกับข้าวมันจะมีอะไรบ้างนี่เลยมาเหนือก็ต้องมากินไส้อั่วนะจ๊ะทุกคนนี่เห็นปะ เดี๋ยวอันอื่นรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อน เย้ทุกคนแล้วตอนนี้กับข้าวก็มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนไปะเดี๋ยวเรามากินกันนี่เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนะไส้อั่ว มาเชียงใหม่ต้องมากินไส้อั่วนะจ๊ะทุกคนนี่ ชิมก่อนว่าอร่อยปะ
อืม
กินกับอะไรน้ำพริกหนุ่มปะตัวเอง
น้ำพริกหนุ่ม
เอากินแบบเพียวๆก่อนได้ไหม เอาแบบเพียวๆนะ
แล้วแต่
อืมก็ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวขอกินกับน้ำพริกหนุ่มก่อนนะ อืมก็ได้อยู่ งั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะทุกคน เย้ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โป่งแยง Jungle Coaster <laughs> ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮอตฮิตของ เชียงใหม่เนาะสำหรับใครที่แบบมาเชียงใหม่แล้วแบบว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะต้องมาเล่นเครื่องเล่นที่นี่เนาะที่เนี่ยจะเป็นแบบว่ามีเครื่องเล่นต่างๆมากมายที่เป็น adventure แล้วก็จะมีคาเฟ่ไว้แบบว่าจิบกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่อยากที่จะมาที่นี่เนาะก็คืออาจจะต้องมาวันธรรมดาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะเยอะนิดนึงแต่รับรองว่าแบบสนุกมากจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเล่นข้างในข้างในด้านในนี่เราจะเล่นอันนี้เว้ยทุกคน ชื่อว่า Coaster นี่ ไปไปกัน อันนี้เขาเรียกอะไรครับ Jungle Coaster เอาสองครับ ได้มาเป็นเหรียญเนาะ ขอบคุณครับ นี่ ได้ตั๋วมาแล้วทุกคนไปไปเล่นกัน ทุกคนต้องมาต่อแถวเล่นเครื่องเล่นแล้วดูสภาพแถว ยังเยอะยาวมากแถว มาตามมา
เป็นไง เล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วอะ
สนุกแต่ก็เสียวเสียวมากเลย แต่ก็แบบคุ้มค่ามากๆ รอคิวนานแต่ก็แบบเอ้ยคุ้มอ่ะ ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอ่ะมาเที่ยวที่นี่เนาะก็คือพอเล่นเครื่องเล่นเสร็จก็ขึ้นมาจิบกาแฟ เย็นๆบรรยากาศแบบสบายๆเนาะแบบนี้ แล้วก็จะมี นั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบที่แบบเขาเล่นพวกกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยรับรองแบบสนุก อยากให้มานะทุกคน
เข้าไปถ่ายรูปตรงกลางนี้กัน
กลัว คุยป้อนอย่ากลัว <laughs> จริงๆ
ไป ไม่ขาดหรอก
ได้ยังอ่ะ โอ้ยพอแล้ว พอแล้วได้ยัง เอาแล้วนะ สำหรับใครนะครับทุกคนที่มาเที่ยวดอยม่อนแจ่มเนาะก็คืออย่าพลาดเลยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือถ่ายรูปคู่กับป้ายต่างๆนั่นเองนี่เห็นไหมก็จะเป็นป้ายแบบ บอกสถานที่ต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย เย้ทุกคนแล้วตอนนี้ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยม่อนแจ่มนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะนี่เห็นไหม บรรยากาศดีมากทุกคน นี่ ที่ตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณว่ามีโดมแล้วก็มีเต็นท์ของที่พักหรือรีสอร์ทต่างๆเนาะ ใช่ และที่พักของเราในวันนี้นั่นก็คือม่อนอิงดาวนั่นเองทุกคนปะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องด้านในกันนี่มันจะเป็นแบบนี้เลย เป็นโดมแบบนี้เห็นไหมคะแล้วก็จะมีห้องน้ำที่แยกออกไปข้างนอกเนาะไปเดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันจะเป็นยังไง นี่พอเปิดประตูเข้ามาเต้นเต้น มาเดินเข้ามานี่เข้ามาด้านในเลยก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีแอร์ด้วยนะทุกคนนี่เครื่องอำนวยความสะดวกเนาะก็จะมีนี่มีแอร์มีไดร์เป่าผมมีกาน้ำร้อน เนาะมีกระดาษทิชชู่มีน้ำ มีทีวีด้วย นี่ถังขยงขยะแล้วก็เตียงก็นอนสองคนก็กำลังโอเคเลยเนาะ ถือว่าโอเคมากเนาะแล้วแบบวิวเวิลก็แบบโอเคมาเดี๋ยวเราพามาดูด้านนอกกันหลังจากที่ดูด้านในกันเลย นี่หน้าห้องเราทุกคนเห็นไหมเราจะนั่งกินหมูกระทะกันตรงนี้เว้ยทุกคนนี่เห็นไหมกินตอนเย็นแล้วเราก็จะมองเห็นมุมวิวแบบเนี้ยจะบอกว่าห้องราคาหลักพันแต่วิวหลักล้านแล้วที่สำคัญคือบรรยากาศคือเย็นคือดีมากทุกคนแล้ว ฉันมีโอกาสได้แบบมาช่วงหน้า high season เนี่ยทุกคนนี่มามานี่ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เนาะที่เขาเอาไว้ให้ นั่งชมวงชมวิวมั้งตามปกติ นี่ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวอีก อย่างหนึ่งที่เราอยากจะดูก็คือห้องน้ำเพราะเข้าใจว่าแบบตุ๊ดกับกระเทยเข้าใจเข้ามาเพราะว่ามันจะต้องแบบดูห้องน้ำก่อนไงไม่รู้ว่าแบบจะเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้คาดหวังเยอะนะ แทนแทน เฮ้ย ทุกคน ว่าไปเด้อเนี่ยเห็นไหม แก ดีนะ ดูดิ มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีนี่ที่ระบายอากาศมีโถฉี่ นี่ มีชักโครกมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจก
ดีกว่าโรงแรมบางที่ส่วนใหญ่แล้วอะโถฉี่อะ
เออ
ผู้ชายอะไม่มีหรอกที่อื่นอะ
ก็ใช่ไงไม่คือเดียคิดว่าแบบ เดียไม่ได้คาดหวังเว้ยแต่ตอนแรกว่าแบบห้องน้ำมันจะแบบ ใหญ่โตขนาดนี้หรือมันจะดีเพราะว่ารู้สึกว่าเออยังไงก็ได้แหละเพราะว่าเราต้องทำใจแต่แบบเห็นห้องน้ำแล้วแบบเฮ้ย ตกใจ ทุกคนวิวสวยมากอยากให้มา หลังจากที่เรานะครับพาทุกคนเนาะไปเช็คอินที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอะณตอนนี้เราก็พามาที่ม่อนแจ่มนะทุกคนไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนกันแต่ก่อนที่จะพาขึ้นไปข้างบนเนาะนี่อันนี้จะเป็นลานจอดรถเนาะสำหรับรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์แต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้ มีรถส่วนตัวเดินทางมาก็คือสามารถนั่งรถแดงนี่นี่นี่เห็นปะคันนู้นอะมาได้เลย ไป เดินขึ้นข้างบนกัน
โอ้ยเริ่มหนาวแล้ว
ในส่วนของแบบทางที่ขึ้นไปมันก็จะมีแบบของขายแบบเต็มไปหมดทั้งสองข้างทางเลยนะทุกคนนี่เห็นปะนี่ก็จะเป็นของกินฝั่งนี้ นี่แล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผงเสื้อผ้าแบบเหมือนของฝากอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ทุกคนนี่เราจะมาขึ้นอันนี้กัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สนุกเนาะ เห็นแล้วก็ตื่นเต้น
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว่าอันนี้คือเราต้องบังคับเองใช่ปะ
ใช่
โอ้โอ้โอ้คือสมมุติถ้าเกิดเราเราขับแบบไม่ตรงมันก็จะเลี้ยวไปตามนั้นเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยดูดิ เก๋เนาะ อ๋อเวลาเบรกมันคือดึงกลับคืนมาอย่างนี้ใช่ปะ
ไปไปซื้อตั๋วกัน
นู่นนี่หนึ่งไปซื้อตั๋ว คันคู่นั่งสองคนครับ หนึ่งร้อยใช่ไหม นี่ ราคาก็ตามนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถคันนู้นนี่นี่นี่ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะปล่อยไอ้นี่มาไปตามมา
อ๋อโทรศัพท์อยู่ไหนอะพี่
แล้วตอนนี้เราก็อยู่จุดสตาร์ทแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนี่นี่นี่ เราต้องเล่นอันไหนอันนู้นใช่ปะ อันนี้มันมันจะมีอยู่สองแบบเนาะ โอ้ยค่อยๆค่อยๆนะ นี่คนขับของเราวันนี้นะจ๊ะทุกคน อย่าไปชนเขานะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้ มองทางมองทางโอ้โอ้ย โอ้เกือบลงข้างทาง โอ้ ใกล้จะถึงแล้วจ้า เป็นคนแรกอือหือ มันได้กลิ่นไหม้ของอะไรสักอย่างนะ
ไปนั่งไหมป่ะเดี๋ยวไปถ่าย
นี่เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน ไป นี่ทุกคนวิวเบื้องต้นเนาะนี่ก่อนที่เราจะพาไปเห็นของจริงด้านบนเนาะ แต่แดดร้อนมาก ถึงแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดของม่อนแจ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่นี่เลยสกายวอล์กซึ่งเต็มไปด้วยสวนดอกไม้นะทุกคนปะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแล้วดูดิวิวสวยมากมีแบบ ต้นไม้ดอกไม้แบบนานาชนิดเลยดูดิทุกคน และอันนี้นะทุกคนก็จะเป็นพ็อปที่ทางสวนเขามีไว้ให้เนาะนี่เอาไว้เดินถ่ายรูปกับดอกไม้ไปมาเร็ว นี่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 อ๋อดูทางนี้ก่อนทุกคนนี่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  สวนดอกไม้ เต็มไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรนะ นี่แต่ก็เนี่ย จะมีชิงช้าที่เขากำลังนั่งกันอยู่เห็นไหมคนเริ่มเยอะมาก ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปตามส สะพานไม้เนี่ย
สกายวอล์ก
สะพานไม้ไม้ไผ่เนี่ยเห็นไหมนะ เออ มาเดินมาเดินตามมา มาจ้าทุกคนเร็วๆ สวยเนาะดูดิอันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะสีม่วงๆอะ ใช่เหรอ จ้า มันเหมือนกับไอ้นี่เนาะดอกอะไรนะ อันนี้ก็ดอก ดอก นี่แล้วเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะทุกคน แอบเสียวๆอยู่นะ <laughs> เขาบอกว่าห้าม เข้าเกินสองคนนี่ ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อนู่นทางนู้น ปอนไม่เอารูปหรอ พี่ครับโทษนะครับอันนี้ต้นอะไรอะ ดอกเฟอร์บีน่า ผิดทั้งคู่จ้า ไป เฟอร์บีน่า สวยเนาะ ไปทุกคนกลับที่พักกันเดี๋ยวเราไปกินมื้อเย็นกันไปตามมา มาทุกคนมากินข้าวเย็นกัน ก็เดี๋ยวนะ เราจะบอกว่าถ้าเกิดใครมาม่อนแจ่มก็จะต้องกินเมนูนี้เลย หมูกระทะ มาเดี๋ยวเราเตรียมของแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเลย หิวไม่ไหวแล้ว นี่ตั้งเตา เสร็จปุ๊บ เทน้ำจ้า ว้าวว้าวว้าว นี่ จากนั้นก็ เอาหมูลงไปเลยจ้า เอามันหมูก่อนนะทุกคนนี่ แค่มันหมูก็หอมแล้วอะ แล้วเราก็เตรียมย่างหมูกันเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ อยากกินอันไหนก็ย่างไปเลยเนาะเดี๋ยว นี่ ย่างเลย อยากกินอันไหนเราก็ย่าง แล้วเราก็ใส่ ของทะเล ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ผัก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามารอกินกันเลยนะทุกคน โอ้ยทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่บรรยากาศ แล้วเดี๋ยวยังไงเราขอจบคลิป day หนึ่งของวันนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไง เจอกัน day สองเนาะ ในคลิปถัดไปนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามเราด้วยนะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราแต่ตุ๊ดป่ะด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ day สองนะทุกคน